อำนวยวิ่งขัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชน นำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลบุญญจินดา ถนนวิภาวดีรังสิตบางเขน กรุงเทพมหานคร วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ตรงกับวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ชมกิจกรรมกีฬาสีของชมรมฟุตบอล Love family ฟุตบอลคลับ ซึ่งวันนี้เรานำคู่ของทีมสีแดงประเภทรุ่น 50 ปีอัพ ซึ่งมีดร.แก้ว ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และที่ปรึกษา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านเดชอิศขาวทอง และยัง เป็นผู้ก่อตั้งเพจดร.แก้วช่วยได้ ท่านดร.ปรเมศชัยพัชรคุณพงศ์ ซึ่งเป็นทั้งผู้เล่นและผู้จัดการทีมของ ทีมสีแดงรุ่น 50 บวก การแข่งขันในแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ 3 เปิดหัวเกือกแรกกับทีมสีเหลือง ทีมสีเหลืองวันนี้จัดทัพเต็มอัตราศึกเพื่อล่า 3 แต้มเท่านั้นถึงจะการันตี ส่วนสีแดงลอยลำเป็นที่แน่นอน 2 นัดไร้พ่ายได้ 6 แต้มเต็ม เกมในสนามแลกกันสนุก สีเหลืองเปิดเกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่เสียงสัญญาณผู้ตัดสินให้สัญญาณเกมเริ่ม สีแดงมาวันนี้ตั้งรับแล้วสวนกลับ จบเกมการแข่งขัน ผลการแข่งขันไม่เป็นใจให้กับทีมสีเหลือง เสมอกันไป 1-1 ดวลจุดโทษหาผู้ชนะปรากฏว่าทีมสีแดงเอาชนะไปได้ 3-2 ในการดวลจุดโทษ
เป่าเล่นเลยนะครับให้ไปเลยครับไม่เป็นไร อะไรหมอ โอ้สุดยอดพี่ ถูกต้องพี่ถูกต้องพี่ ที่เหลือ คนแรกสีแดงครับ ลูกที่สองพี่วุฒิ เท่านั้นนะครับ สีเหลืองยิงไม่เข้าเหลืองแดงชนะลูกโทษเลยไม่ต้องเถียงกัน